สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กันขอประชาสัมพันธ์ในส่วนของงานประกวดพระเครื่องก่อนนะคะในวันที่30พฤศจิกายนนะคะที่ไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะรอบนี้จัดใหญ่จัดจริงนะคะ
จัดจริงนะครับเป็นมหกรรมนะครับงานประกวด
ใช่ค่ะเพราะว่าเป็นส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วนะคะ ในส่วนของพระสมนาคุณที่น้องกันจะเอาไปแจกที่จะเอาไปนำเป็นพระสมนาคุณให้กับพี่ๆที่ส่งพระเข้าประกวด5องค์นะคะก็รออีกนิดนึงนะคะเดี๋ยวก็ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะในส่วนของส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครั้งนี้เนาะ
ครับ
เราก็ จัดอย่างจุใจเหมือนทุกรอบที่ผ่านมานะคะ
ครับผมอาหารเครื่องดื่มฟรีนะครับ
ก็ ฟรีเหมือนเดิมนะคะแม่ครัวเราเตรียมพร้อมเต็มที่
ทานเนี่ย ตั้งแต่เช้าเลยเนาะ
ตั้งแต่7 โมงเช้าเราทานได้เลยนะคะในส่วนของกาแฟขนมอะไรขนมเบรกอะไรเงี้ยข้าวเรามีให้ทานเนาะไม่ต้องกลัวว่ามางานเราแล้วจะอิ่มไม่อิ่มเนาะอาจจะเป็นช่วงบ่ายที่จะแบบมาไม่ทันเขาอดอะไรเงี้ยแต่เรามีเลี้ยงยัน5
นะครับ ผลไม้ก็มี
โมงเย็นนะคะไม่ต้องกลัวอดแน่นอนนะคะ
ครับ ก็มี ตรวจมวลสารนะครับ 101
ใช่ค่ะในส่วนของ เครื่องอำนวยความสะดวกนะคะที่น้องกันจะนำไปในงานก็จะมีในส่วนของกล้อง 1000x นะคะแล้วก็เครื่องตรวจมวลสาร
ครับผมอันเอ็กก็คนล้นหลามนะฮะ
ใช่ค่ะ 1000x ก็ถ้าไปเช้าก็จะได้นั่งคุยกับอาจารย์ได้นานนะคะถ้าไปสายก็ ต่อแถวกันนิดนึงนะคะเพราะว่าของเราฟรีนะคะก็คนให้ใช้บริการกันเยอะนะคะก็
ครับผม
อาจารย์ก็พูดจนแบบไม่ได้ทานน้ำไม่ได้ทานข้าวเลยเหมือนกัน
นะครับ ใบเซอร์ก็ไม่เกิน 30วันนะครับแล้วใบเซอร์เราภาพชัดแจ๋วสวยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ถ้าใครยังไม่ได้ใบเซอร์นะคะติดต่อมาที่เราได้นะคะเราก็จะส่งให้นะคะมีค่าจัดส่ง100 บาทนะคะตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะเราจนกว่าจะถึงวันงานแต่ถ้าใครไม่ได้รับเนี่ย ไปรับหน้างานได้นะคะ
แล้วก็ไม่ต้องกลัวใบเซอร์
ใช่
ใบเซอร์ไม่
ผิดพลาดเราก็แก้ไขให้เลยนะคะ
ผิดพลาดเราแก้ให้นะครับไม่มีว่าเอาไว้ข้างหน้าเลยไม่มีนะครับเราไม่เคยทำนะครับ
ไม่มีค่ะ แล้วก็เต็มที่ก็3 วันได้รับถึงมือเหมือนเดิมนะคะ
แก้ได้ตลอดติดต่อได้ตลอดนะครับแล้วก็ให้เกียรติลูกค้าทุกคนนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่วันนี้น้องกันก็อยู่กับหลวงปู่ทิมนะคะวัดละหารไร่
คุณแผน
ใช่ค่ะเป็นรอบนี้เป็นขุนแผนพิมพ์ใหญ่นะคะเนื้อว่านดอกทองนะคะก็เป็นชุดวาระสร้างอุโบสถนะคะนี่
ครับ ที่เห็นนะครับ ที่เห็นเนื้อสีเหลือง
เราก็
นะครับก็เป็นเนื้อว่านดอกทอง
ใช่ค่ะเป็นว่านดอกทอง
นะ ว่านดอกทองเลยครับ
2514ถึง2516นะคะเป็นพระชุดนี้
โอเค
ที่เราครอบครองนะ
ครับ ครับแล้วก็มีรอยแตกลานนะครับ
ถือดู ใช่ค่ะ
ที่ในร่องก็จะมี
นี่ก็จะมีคราบไขคราบว่านเนาะ
พวก ภาพ นะครับว่านนะครับมวลสารแล้วก็มีฝุ่นมาอะไรมาเกาะด้วยนะครับ
อันนี้คือเก็บแบบสภาพเดิมๆนะคะได้มาก็แบบสภาพเดิมๆอันนี้เราก็จะให้ดูในส่วนของกายภาพเบื้องต้นนะคะเพราะว่าของน้องกันเนี่ยจะเป็นเนื้อว่าน
ก็เอาดี
นะคะชุดนี้จะเป็นชุดที่เป็นว่าน กันเนี่ยเก็บว่านอย่างเดียวเลยไม่มีเนื้ออื่นเลยนะเพราะว่าถ้าเป็นเนื้อว่านก็จะเป็นแบบขึ้นไขแบบเนี้ย ก็จะเป็นสไตล์แบบธรรมดาธรรมดาแบบไม่หวือหวาเหมือนคนอื่นเขานะก็จะเป็นแบบด้านๆอย่างนี้เลยถ้าว่านเนี่ยส่องไปเนี่ยเป็นว่านแน่นอน
ใช่ครับของเราของแท้แน่นอน
ค่ะเดี๋ยวเราเก็บแบบชัดเจนเลยนะคะว่าชุดนี้เป็นว่านนะคะเราก็จะให้ดูในส่วนของว่านเนี่ยถ้าเป็นแบบแห้งแล้วก็จะเป็นแบบยังไงก็คือแห้งไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ชัดเจน
เนี่ยคราบก็จะมีคราบไขคราบอะไรขึ้นตามสไตล์ของว่าน เนื้อหาแบบเดิมๆ60 ปีประมาณนี้เนาะไม่น่าจะเกินนี้นะพี่เนาะ
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็ มวลสารนะครับ
ก็
ปกคลุม ครับไม่มีคราบพวกไขขึ้นมาปกคลุมแล้วนะครับเก่านะครับมีทองด้วยเนาะ
มีทองด้วยอันนี้ก็จะเป็น โพสองขีดแล้วก็ จะมีที่เราดูกันประจำก็จะเป็นในส่วนของ ด้านขอบด้านเนี้ยขอบด้านเนี้ยที่เขาเรียกอะไรนะตรงนี้มันจะเป็นสองขีด
ครับเป็นแง่งนะฮะ
ด้านนู้น เนี่ย
แล้วก็
เราก็จะดูตะบิเอา
อันนี้ก็เหมือนจะเป็นเศษไม้เศษหลักว่านนะ
เศษว่านเศษไขว่าน
ชัดเจนเลยนะครับแล้วก็มีพวกคราบไข่อะไรขึ้นมาเกาะแล้วนะครับ เป็นว่าน
นี่เส้นน่าจะเป็นเกศาหลวงปู่สีน้ำตาลน้ำตาลยาวๆน่าจะเป็นเศษเส้นเกศาของหลวงปู่ที่ทำมาเป็นมวลสารสมัยก่อนเนาะ บางองค์เนี่ยเห็นชัดเลยว่ามีเกศาแน่นอน
ฝั่งนี้มีแบบ
นี่ไขว่านนะคะนี่น่าจะเป็นไขของว่านที่เกิดเพราะว่าเราเก็บแบบสภาพ เดิมๆเลยไม่มีอย่างอื่นเลยเนี่ยเก็บอย่างเดียวไม่จะบอกว่าไม่ปล่อยก็ไม่ใช่แต่เราปล่อยคือถ้าขุนแผนชุดเนี้ยเราปล่อยแพงมากทุกคนจะรู้ว่า
เอามาจากวัดนะครับแล้วจับพุทธคุณ
ใช่ค่ะ
อะไรเช็คมวลสารมาหมดแล้วนะครับ
ใช่ใช่ เราปล่อยแพงมากเนี่ยเส้นเกศาหลวงปู่ยังเห็นชัดเจนอยู่เลย
ก็เดี๋ยวในวันงานประกวดก็จะมีเอาพระหลวงปู่ทิมไปโชว์ด้วยเหมือนทุกครั้งนะให้กับท่านกราบไหว้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ ก็ FC ถามมานะคะว่ารอบนี้เราจะเอาหลวงปู่ไปโชว์ไหมนะคะเราก็ยังเอาไปเหมือนเดิมนะคะเราก็คือทุกคนที่ศรัทธาหลวงปู่เนี่ยไปกราบสักการะในงานได้นะคะต้องการเอาหลวงปู่ไปตั้งโชว์ในงานอยู่แล้วนะคะทุกรอบนะตั้งแต่น้องการจัดมาเนี่ยเอาไปโชว์เกือบทุกรอบเนาะ บางรอบนี่น้ำตาตกเลยนะ <laughs> เพราะว่ามันมีการเสียหายเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
จากการเคลื่อนย้าย
การเคลื่อนย้ายแต่ละครั้งเนี่ยพระ60-70 ปีเนี่ย มันมีแบบสึกหรอกระเทาะกระแทะขึ้นมาเนี่ยน้ำตาตกเลยนะ
พระเก่ามากตะกรุดกับพื้นผิวแยกออกจากกัน
นี่ ค่ะ
แต่ไม่ได้แยกออกจากกันจากการตั้งใจนะครับเพราะว่าอยู่ที่อีกงานนึงนะ
นี่นะคะเพราะว่ากายภาพของการแยกเนี่ยเพราะว่าตะกรุดเนี่ยจะเป็นการม้วนแล้วก็เป็นเนื้อทองแดงเดิมนะคะอันนี้เป็นทองแดงเขาเรียกทองแดงเถื่อนสมัยก่อนนะแล้วก็จะมีการม้วนของตัวทองแดง
ชัดเจน สนุก
ตัวตะกรุดเนี่ยแล้วก็จะม้วนม้วนม้วนแล้วก็จะยัดใส่เข้าไปในนี้แล้วก็ตอกปั๊มเนาะมันก็เลยเห็นเป็นตัวม้วนแต่ถ้าเป็นของที่แบบทำมาใหม่เนี่ยเราจะเห็นเป็นแผ่น สังเกตดีๆนะคะของหลวงปู่ทิมเนี่ยมันมีปลอมเยอะมันมีเก๊เยอะมันมีเก๊ไม่ทันยุคก็เยอะอะไรเงี้ยคือเรามีจุดสังเกตคนที่เห็นของแท้ประจำเนี่ยมันจะแบบเอ๊ะอ๋อชัดเจนนะคะแต่อย่างของพวกเราสองคนเนี่ยของน้องการกับของพี่เชษเนี่ยเราจะเห็นกันอยู่ประจำอยู่แล้วเราจะ เอ๊ะกันอยู่ประจำนะคะเพราะเราดูของที่เรามีอยู่แล้วมันก็เลยศึกษาง่ายเนาะถ้าใครอยากศึกษาหลวงปู่ทิมต้องชัดเจนนะคะเพราะว่าของหลวงปู่ทิมเนี่ยเยอะมากเนาะ
ออกมาทำเยอะนะครับ ตอนสมัยท่านอยู่ก็ทำออกมาเยอะ
คือต้องเข้าใจก่อนว่าเมื่อก่อนอะองค์ละ10 บาทองค์ละ5 บาทบางคนเนี่ยทำ100ได้เป็นกำมือนะคะแล้วต้องสร้าง ศาลาสร้างโบสถ์สร้างศาลาการประเรียน เป็นกี่สิบล้านกว่าจะได้แต่ละราคาหนึ่งเนี่ย
ครับ
ใช้ขุนแผนใช้พระที่ท่านทำเนี่ยเยอะมากนะคะในส่วนของหลวงปู่ทิมเนี่ยเยอะเยอะจริงๆไม่ใช่น้อยนะคะแต่ละบล็อกแต่มีการปลูกเสกปีหนึ่ง2 ปี 3 ปีกว่าจะนำมาแจกได้หลวงปู่ปลูกเสกเองนะคะกับมือนะ ของที่เราได้มาเราถึงมั่นใจในพุทธคุณว่า ท่านแท้แน่นอนอะไรเงี้ยเราเก็บพระแท้ทันยุค นะคะเราเลยได้มาในส่วนชุดนี้เราเลยปล่อยแพงนะคะ ก็ศึกษาในส่วนของหลวงปู่ทิมเนี่ยไม่ใช่มีเฉพาะเนื้อนี้อย่างเดียวนะคะน้องกันแจ้งว่ามันไม่ได้มีเฉพาะเนื้อแบบนี้แต่คือของน้องกันเก็บเนื้อแบบนี้ นะคะในส่วนของยุค2514ถึง2516เนี่ย2515เนี่ยมันก็จะเป็นอีกยุคหนึ่งนะคะก็จะเป็นอีกเนื้อหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยหลวงปู่ทิมไม่ได้มีแต่เนื้อว่านมันมีเนื้อปูนด้วย นะคะยุคหลังๆเนี่ยจะเป็นเนื้อปูน เป็นเนื้อข้าวเหนียวเนื้ออะไรหลายๆอย่างนะคะก็แล้วแต่มันมีจุดดูอยู่ไม่กี่จุดนะคะในส่วนของพระหลวงปู่ทิม
ครับ สนใจก็มาสอบถามเราได้นะครับในงานหรือ
ได้ค่ะในงาน
เราก็จะมีหลวงปู่ทิมมาให้โชว์ในงานมากราบไหว้
ใช่ค่ะใช่
ด้วยนะครับก็งานดีมีมาตรฐานครับ
ก็ยังไงน้องงานฝากงานประกวด
ของชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์นะครับวันที่
ในสายอนุรักษ์นะคะ
ครับ
ของเรายังเป็นสายอนุรักษ์
งานดี งานมหกรรมนะครับงาน
ใช่
ที่แบบ คนเยอะทุกครั้งนะครับเพราะอะไรเพราะคุณภาพเราเน้นคุณภาพเราพูดจริงทำจริงครับ
คือเรายืนมาได้ทุกวันนี้ด้วยคุณภาพของงานนะคะที่ทุกคนให้ความเชื่อมั่นแล้ว
จริง
ศรัทธาในส่วนของตัวของเราสองคนหรือในส่วนของระบบงานที่เราสร้างมานะคะเราสร้างมาเนี่ยก็ตั้งแต่ปี
คือ
2560
นอกจากงานของเราแล้วเรายังทำงานให้กับชมรมอื่น มาก่อนหน้านั้นด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
แล้วก็ณปัจจุบันก็มีก็
ก็ยังมี
เยอะหลายงานครับไม่ใช่ทำครั้งสองครั้งนะครับ
หลายชมรมที่ขอความก็ มีอีกหลายชมรมที่เรายังไปช่วยอยู่นะคะแต่ถ้า ไม่แน่ก็อาจจะไม่ได้ไปช่วยใครแล้วอะไรเงี้ยอาจจะอยู่แค่ตัวเองนะคะก็ไม่รู้อีกนานแค่ไหนเนาะก็อาจจะไม่ได้ไปช่วยใคร
ช่วยใครทำงานเพื่อพระราชทานดีกว่า
ก็มีถ้วยพระราชทานติดต่อมาเหมือนกันแต่ก็ยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะคะก็ยังไม่มีความชัดเจนเพราะว่าในส่วนของถ้วยพระราชทานมันเดินเรื่องเยอะนะทุกคนก็ยังไม่เราก็ยังไม่ชัดเจนเขาก็ยังไม่ชัดเจนอะไรเงี้ยว่าจะได้เมื่อไหร่ถ้าได้เมื่อไหร่ก็
ครับ ครับ ก็ไม่เป็นไร
เต็มที่
เราก็ยังไงนโยบายของเราก็เป็นแนวอนุรักษ์
ใช่ค่ะ
พระเครื่องที่เป็นของดีของแท้นะครับ
ใช่ค่ะเราอนุรักษ์นะเราสายอนุรักษ์ก็จริงนะเราอนุรักษ์พระแท้นะคะใช่ค่ะ
แต่ของขอให้เป็นของแท้
เราอนุรักษ์พระแท้พระที่เราถือครอบครองเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพระ
รายได้ พระแท้พระจริงมีพุทธคุณนะครับผม
80% ใช่ค่ะ 80% ที่แท้แน่นอนนะคะอีกสัก 20% นี่ก็ไว้เอะอ๋อเอาไว้ศึกษาเอา
นะครับ ส่วนรายได้นะครับเราก็เอาไปบริจาคให้วัดสร้างวัดจริงๆมีสร้างมีพระ
ใช่ค่ะ
มีโบสถ์ให้เห็นนะครับไม่ได้แบบ
ใช่ใช่คือเราทำอะไรเราชัดเจนทุกครั้งนะคะเราสร้างศาลาเราสร้างห้องน้ำเราสร้างพระ
ครับ พื้นโบสถ์อะไรเงี้ยเราทำ
เราสร้างปูพื้นนะคะ
แล้วก็มีของ
แล้วก็เราชัดเจน
ทำแล้วก็มีของให้เห็นด้วยว่าเราทำจริงนะครับ
ใช่ค่ะเราชัดเจนเพราะว่าเราก็มีหลักฐานให้ดูนะคะว่าเราทำจริงๆเราไม่ใช่สร้างภาพนะคะ
สร้างวัดสร้างอะไร
บางคนสร้างภาพ ก็ตามนั้น
ครับไม่เป็นไร
<laughs> เราก็ไม่อยากโจมตีใครเนาะเราโดนโจมตีเราก็ไม่ว่ากันแต่สิ่งที่เราทำคือความจริงใจนะคะ
ทุกคนจะเห็นว่าเราทำจริง
ใช่ค่ะเรายืนได้ด้วยความจริงใจของแต่ละครั้งที่เราทำมานะอย่างน้อย10 ปีที่เรายืนมาเป็นที่หนึ่งของวงการมา10 ปีเนี่ยถือว่าไม่น้อยนะคะเหนื่อยแต่ก็ทนนะคะเพื่อทุกคนนะคะเราก็ต้องขอขอบคุณนะคะ FC ทุกท่านนะคะพี่ๆเพื่อนๆที่เข้าร่วมงานจริงๆนะคะที่ยังให้ความเชื่อมั่นในส่วนของงานประกวดของเรานะคะก็ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะคะแต่ละยุคแต่ละสมัยแต่น้องกันก็ยังอยู่ตรงนี้นะคะเพื่อเป็น
แล้วก็
ที่ปรึกษาให้กับทุกคนในส่วนของเรื่องพระเครื่องนะคะ
ครับแล้วก็กรรมการของเราก็มีคุณภาพมีประสบการณ์มีทักษะนะครับ
ใช่ค่ะอาจจะเปลี่ยนบ่อยบ้าง
เพื่อความเหมาะสม
ให้มันเหมาะสมกับงานของเรานะคะ
บางที บางท่านก็อาจารย์ท่านการครั้งนี้อาจจะไม่สะดวกอะไรก็ว่าไปแล้วก็พร้อมเปลี่ยนแต่
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะเพราะเปลี่ยนมาเนี่ยไม่ใช่ว่าโอ๊ยเปลี่ยนกรรมการอีกแล้วอะไรนี่ไม่ใช่นะบางทีกรรมการไม่พร้อมมาป่วยบ้างอะไรบ้างเราก็ต้องเปลี่ยนกรรมการนะคะเพราะว่าให้มันเหมาะกับงานเพราะว่าถ้าอาจารย์ท่านนี้ไม่มาเราจะเว้นว่างไปเลยมันก็ไม่ใช่
แต่ทุกคนที่มาเนี่ยมี ความรู้จริงๆนะครับไม่ใช่อะไร
ใช่ค่ะ ไม่ใช่อะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย
ที่ อะไรก็ไม่รู้นะครับตีไปอย่างนึง
คือเราชัดเจนในส่วนของเรื่องพระเครื่องนะคะเราชัดเจนมานานแล้วนะคะในส่วนของเรากรรมการเนี่ยเด่นทุกคนนะคะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องพระเครื่องพยายาม
อาย ครับ
ทุกสายก็พยายามที่จะดึงกรรมการเราไปเป็นกรรมการของตัวเองนะคะแต่เราถามว่าเอาไปอ่ะ
ที่มีคุณภาพนะครับ
เราไม่ว่านะคะ กรรมการจะไปที่ไหน เพราะว่าก็เป็นสิทธิ์ของท่าน
สิ่งเขาเราไม่มีสิทธิ์ไปห้ามนะว่า
ใช่เราไม่มีสิทธิ์ไปห้ามนะคะ
ห้ามไม่ให้ไปนั่งนู่น
เราไม่ห้ามเราไม่ยื้อ
หรือ
เราไม่ยุดนะคะ เพราะว่าทุกคนมีหน้าที่เนาะ
ให้กรรมการไปติดรางวัลอะไรอะไรเงี้ยเราก็ไม่เคยทำเราทำไม่ได้ครับเพราะ
เราไม่ทำ คือทุกอย่างเนี่ยคือเราให้สิทธิ์ทางกรรมการไปหมดแล้ว
มันโตๆกันแล้วอ่ะ อืม
เรามีหน้าที่ดูแลไม่ให้งานมันมีปัญหาเฉยๆนะคะกรรมการไม่มีอำนาจที่จะบอกกรรมการติดแค่นี้นะติดให้คนนี้นะการไม่มีอำนาจเนาะ
อืม คนนี้ติดที่หนึ่งอย่างเดียวนะเพื่อไปขายต่อเราไม่ทำนะครับ
เนี่ย อันนี้ก็ไม่อันนี้ไม่รู้นะ
ใครทำ ใครทำก็รู้กันเอง
แล้ว อันนี้แล้วแต่
อืม
แต่ละชมรมนะไอ้นั่นของเขาก็ไม่เหมือนกัน แต่เรายืนยันได้เลยนะคะ ว่าเราไม่มีนอกไม่มีไหนกับกรรมการแน่นอน ไม่มีขยิบตาส่งซิกไม่มีกรรมการ
อืม เออ
FC ทุกท่านรู้
บังคับกรรมการแล้วก็โยนว่าเอ้คุณกันเป็นคนสั่งให้ติดอะไรไม่มีเราไม่เคยทำนะ
เออ เราอยากจะบีบคอกรรมการจะตายบางทีกรรมการยังไม่เชื่อเราเลย
อืม นะฮะก็ เราซื่อสัตย์
สนุกสนุกนะคะ อย่าไปซีเรียสนะคะ ก็น้องกันก็คุยให้ฟังนะคะ
ยุติธรรมนะครับ
ก็
เราซื่อสัตย์ยุติธรรม ก็พบกันได้ครับมีอะไรก็ติดต่อได้คุยได้นะครับเราให้เกียรติทุกท่าน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะส่งมากส่งน้อยท่านมีเกียรติมีเกียรติมีศักดิ์ศรีเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะครับเราให้เกียรติ
ถ้ายังไงเราก็ดูแลทุกคนอย่างพี่น้องนะคะถ้ายังไงเนาะ
ครับเราเป็นพี่น้องกัน
ใช่ค่ะน้องกันฝากงานประกวดพระเครื่องด้วยนะคะ ของชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์นะในส่วนของครั้งนี้เป็นมหกรรมการประกวดพระเครื่องของชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์ค่ะน้องกันจะเอาพระที่น้องกันถือครองอยู่เนี่ยเอาไปให้ทุกท่านได้ชมแล้วก็แบ่งปันกันนะคะ เอาพระแท้ๆพระแท้ทันยุคไปศึกษาต่อกันนะคะพระน้องกันอาจจะไม่เหมือนของทุกท่าน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าของทุกท่านจะไม่แท้นะเราก็ยังให้ความรู้ ได้ทุกอย่างนะคะ ถ้ายังไงก็แล้วเราเจอกันค่ะ วันที่ 30 พฤศจิกาที่ไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะ อย่าลืมนะคะ เรามีนัดกันวันที่ 30 พฤศจิกาสิ้นปี ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ